ราศีต่อไป ราศี กรกฎ ไพ่ใบแรกที่จับได้ บ้านเรือนไทย ใบที่สอง แม่นาคพระโขนง ใบ ที่สาม สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกรกฎสักนิดหนึ่งก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ ไพ่3ใบนี้เป็นไพ่มหามงคลจริงๆนะครับไพ่ใบแรกบ้านเรือนไทยครับคุณผู้ชมครับผ่านสงกรานต์มาแล้วเป็นยังไงบ้างครับชาวกรกฎครับเป็นไงครับพี่น้องพร้อมหน้าพร้อมตานะครับบางท่านไม่ได้ไปนะครับบางท่านก็ได้ดูรับชมนะครับอยู่ที่บ้านนะครับในบรรยากาศสงกรานต์และปีนี้ก็ถือว่า ประเทศไทยของเรานะครับหลังจากที่ดาวใหญ่ๆย้ายเรียบร้อยแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างหรือแม้แต่กระทั่งชาวกรกฎเองทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับไพ่ใบแรกครับเป็นบ้านเรือนไทยครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมชาวราศีกรกฎฟังผมสักนิดหนึ่งนะฮะไพ่เนี่ยความหมายเนี่ยหรือมหัศจรรย์แห่งไพ่รัตนะเนี่ย คุณผู้ชมครับ ไพ่บ้านเรือนไทยเนี่ยหมายถึงเจ้าที่เจ้าทางนะครับและที่อยู่ของคุณผู้ชมเนี่ยนะครับจะส่งเสริมดวงชะตาให้แก่คุณผู้ชมแล้วครั้งนี้ครับหลังจากเมษายนนี้ใครยังไม่ได้ทำความสะอาดบ้านครั้งนี้นะครับชาวกรกฎลุกขึ้นมาทำความสะอาดบ้านสักครั้งครับใครยังไม่ทำรีบทำเลยนะฮะเพราะว่าประตูมหาสมบัติประตูแห่งโชคลาภจะเปิดให้แก่ชาวราศีกรกฎแล้วบางคนรู้สึกเหนื่อยหน่ายท้อแท้นะครับกับอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องธุรกิจนะครับหรือตำแหน่งหน้าที่ใดๆนะครับการส่งเสริมนะครับให้บ้านเรือนนี้นะฮะทำความสะอาดบ้านเรือนหรือถือว่าเป็นบิ๊กคลีนนิ่งครั้งใหญ่นะครับเพราะว่าผ่านจากปีใหม่ไทยไปแล้วสมัยก่อนนะฮะวันสงกรานต์เขาก็จะถือว่าเป็นวันปีใหม่ของปวงชนชาวไทยแล้วครั้งนี้ครับชาวกรกฎครับทำความสะอาดบ้านทำบ่อยๆครับคุณผู้ชมไม่จำเป็นที่จะต้องว่าเฮ้ยไพ่รัตนะบอกว่าต้องทำความสะอาดนะและฉันจะต้องทำความสะอาดคุณผู้ชมทำอาทิตย์ละครั้งก็ได้ครับหรือบางคนถูบ้านกวาดบ้านทุกวันชาวกรกฎเป็นคนขยันอยู่แล้วนะครับส่วนมากนะฮะส่วนมากเก็บบ้านเป็นคนจัดปัดกวาดอะไรต่างๆก็ให้เรียบร้อยนะครับถือว่าสงกรานต์นี้ถ้ายังไม่ทำและครั้งนี้ถ้ามีโอกาสทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดบ้านของชาวกรกฎได้เลยครับแล้วที่สำคัญนะครับครั้งนี้ไพ่การทำนายครั้งนี้นะครับเกิดเป็นบ้านเรือนไทยคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอยากได้บ้านนะฮะผมบอกเลยนะครับชาวราศีกรกฎมีโอกาสที่จะซื้อบ้านได้นะครับมีโอกาสที่จะซื้อบ้านได้นะครับมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับแล้วหลังจากเมษายนนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับถ้าใครกู้แบงค์ลองทำสัญญาหรือทำสัญญากู้แบงค์ลองตรวจหลักฐานตรวจรายละเอียดอะไรให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับจะได้ไม่ต้องติดขัดแล้วเวลากู้ก็จะได้ง่ายขึ้นใครอยากจะขายบ้าน ครั้งนี้เหมือนกันใครอยากจะขายบ้านโชคลาภแห่งการขายบ้านนะครับครั้งนี้ก็จะมีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมฟังผมนะครับคุณผู้ชมไหว้เจ้าที่เจ้าทางสักนิดหนึ่งนะฮะไหว้เจ้าที่เจ้าทางสักนิดหนึ่งนะครับแล้วทำบุญอุทิศบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าตายายที่อยู่บริเวณนั้นและเหล่าภพภูมิต่างๆนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมครับแล้วอธิษฐานว่าข้าพเจ้าขอขายบ้านหลังนี้บางทีนะครับปิดประกาศมาปี2ปี3ปี5ปียังขายไม่ได้แล้วครั้งนี้ครับใครอยากขายที่ขายทางขายบ้านมีโอกาสแล้วนะครับให้ทำตามนี้อุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับคุณผู้ชมครับอุทิศบุญให้ท่านก่อนแล้วบอกว่าอยากขายและบอกว่าจะนำเงินส่วนหนึ่งนะครับทำบุญทำนุบำรุงกับพระพุทธศาสนาและเหล่าปวงประชานะครับและเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับหรือแม้แต่กระทั่งศพไร้ญาติหรือมูลนิธิต่างๆที่ดูแล้วเขาทำจริงๆนะฮะอันนี้จะได้อานิสงส์เช่นเดียวกันไพ่ใบที่2ครับเป็นไพ่แม่นาคพระโขนงและครั้งนี้ถือว่าสำคัญจริงๆสำหรับชาวราศีกรกฎล่าสุดผมไปแม่นาคพระโขนงมาครับไปวัดมหาบุตรมาโอ้โหคุณผู้ชมเยอะมากคนเยอะมากและได้เจอกับ FC หลายท่านบางท่านมาดูดวงกับผมที่บ้านว่าเผอิญผมก็ดูไพ่ของผมอยู่เหมือนกันครับก็มีโอกาสได้ไปไหว้แม่นาคพระโขนงและไปกับคนที่มาดูดวงที่บ้านนะฮะไปด้วยกันโหพอไปถึงคนเยอะมากครับคุณผู้ชมครับแต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับเหนือสิ่งอื่นใดในการทำบุญครั้งนี้นะครับสักการะบูชาแม่นาคพระโขนงสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับไปแปะทองเติมน้ำมันตะเกียงนะครับและทำสังฆทานหรือทำบุญหยอดตู้ก็ได้ครับ5 บาท10 บาทไม่ต้องทำมากทำแค่พอประมาณใครมีมากทำมากใครมีน้อยทำน้อยใครไม่มีไม่เป็นไรสวดมนต์ตามกำลังวันนะครับนั่งสมาธิเจริญภาวนาแล้วแผ่บุญอุทิศบุญอุทิศกุศลในครั้งนี้ก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันไพ่แม่นาคพระโขนงความหมายก็คือว่าใครนะครับยังไม่มีคู่นะครับหรือใครมีปัญหากับคู่ครองคนรัก จับมือนะครับแล้วพากันไปทำบุญเดี๋ยวความรักของท่านก็จะราบรื่นอีกหรือใครกำลังมองเอ๊ะว่าคนนี้ใช่เนื้อคู่ฉันไหมนะเนี่ยฉันคบอยู่กับคนนี้นะเนี่ยฉันยังไม่มีคู่เลยหรือฉันเลิกกับคนนี้แล้วฉันอยากจะหาคู่ดีๆสักคนหนึ่งมีโอกาสไปสักการะบูชาแม่นาคพระโขนงนะครับขอให้เจอเนื้อคู่ดีๆเป็นเนื้อคู่เป็นเนื้อนาบุญร่วมกันทำมาหากินให้เจอแต่คู่ดีๆนะครับช่วยกันส่งเสริมให้ดวงชะตาและให้ธุรกิจการค้าของชาวราศีกรกฎจะได้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันมันเจ็บป่วยมาเยอะครับ มันเหนื่อยมาเยอะครับมันหนักมาเยอะครับชาวกรกฎบางคนยังไม่ประสบความสำเร็จเลยบางคนพอทำตามไพ่รัตนะตั้งแต่มกรากุมภามีนาเมษาชีวิตเริ่มดีขึ้นอย่าลืมนะครับมหัศจรรย์แห่งไพ่รัตนะได้บอกกับชาวราศีกรกฎแล้วว่าขอให้ตั้งใจทำผมย้ำทุกคลิปเลยคุณผู้ชมตั้งใจทำนะครับอย่าทำส่งๆอย่าบอกว่าเฮ้ยฉันดูดวงมานะ หมอดูเขาบอกให้เราทำเราก็ทำอย่าทำส่งๆนะครับจงรวบรวมดวงจิตนะครับไม่ว่าท่านจะทำบุญทำทานสวดมนต์หรือนั่งสมาธิและครั้งนี้สำคัญจริงๆถ้ามีโอกาสไปวัดมหาบุตรไปกราบสักการะบูชาแม่นาคสักครั้งหนึ่งนะครับชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะอย่างเช่นราศีที่ผ่านมาก่อนหน้าท่านเนี่ย ราศีพฤษภเนี่ยฮะหลายท่านไปกราบแม่นาคพระโขนงประสบความสำเร็จเยอะมากเลยนะครับผมไล่อ่านคอมเมนต์ดูแล้วครั้งนี้ผมเชื่อว่าแม่นาคพระโขนงท่านแผ่บารมีแล้วนะครับรีบไปสักการะบูชาครั้งนี้เพื่อให้กิจการงานนะครับตำแหน่งหน้าที่และธุรกิจต่างๆของชาวกรกฎจะได้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันไพ่ใบที่3สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีผมพูดอยู่ตลอดเลยนะครับคุณผู้ชมครับชาวกรกฎครับในทุกคลิปเลยผมจะบอกอยู่เสมอว่ามีผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับถามสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีว่าสมเด็จเจ้าคะอีฉันสร้างวัดอยู่คนเดียวเลยอีฉันจะได้บุญมากไหมคะ คุณผู้ชมฟังผมนะครับคุณผู้ชมฟังผมนะฮะสมเด็จพุทธจันโตท่านก็ตัดออกมาว่าโยมจะสร้างวัดทั้งวัดหรือโยมจะทำบุญแค่หนึ่งเฟื้อหนึ่งสตางค์แดงเดียวอานิสงส์ตรงนี้ก็ได้เท่ากัน แล้วครั้งนี้ครับสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นมากับชาวลัคนาและราศีกรกฎครั้งนี้ท่านเดินทาง ไปวัดระฆังสักครั้งหนึ่งใครอยู่ทางฝั่งธนไปวัดระฆังใครอยู่ทางฝั่งพระนครนะครับตรงแบงค์ชาติไปวัดอินไปเอาน้ำมนต์มาด้วยก็ดีนะครับที่นั่นศักดิ์สิทธิ์มากคุณผู้ชมครับความหมายของไพ่สมเด็จพุทธจันโตหมายความว่าการงานใดหรืออุปสรรคใดจะโดนทำลายสิ้น อย่างบางครั้ง มีหลายท่านถามผมว่าอาจารย์มันเหมือนจะได้งานเหมือนจะได้งานชาวกรกฎถามผมเยอะมากครับและชาวกรกฎเนี่ยเป็นราศีที่ดูดวงกับผมเนี่ยช่วงมีนาเมษาเนี่ยดูดวงกับผมเยอะที่สุด นึกออกไหมฮะคุณผู้ชมแล้วทุกท่านจะมีคำถามที่คล้ายกันเลยอาจารย์จะได้งานเนี้ยทำไมมันนานจังจะขายที่ผืนเนี่ยทำไมมันนานจังเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะได้บางท่านเขาโอนเงินมัดจำแล้วก็ยังไม่ซื้อมันเกิดเพราะอะไรนี่ไงครับคุณผู้ชมครับ ไปกราบสักการะขอบารมีนะครับสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีแล้วครั้งนี้คู่กันคุณผู้ชมคงจะเห็นได้ว่า ไพ่แม่นาคพระโขนงนะครับตั้งแต่เดือนมีนาเมษาเกิดขึ้นกับหลายราศีนะครับแล้วพอแม่นาคเกิดไพ่แม่นาคขึ้นนะครับกับชาวกรกฎผมลองสังเกตก็จะมีไพ่สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี เกิดขึ้นทุกครั้ง แล้วครั้งนี้ถือเป็นมหามงคลฤกษ์นะครับคุณผู้ชมเดินทางไม่เกิน2ชั่วโมงไปวัดระฆังหรือวัดอินสักครั้งหนึ่งหรือไปวัดมหาบุตรไปสักการะบูชาแม่นาคพระโขนงนะครับใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับทำบุญที่วัดใกล้บ้านไม่ต้องเดินทางเดี๋ยวเราดูไพ่แห่งการทำบุญตรงนี้ก็เสริมดวงได้เช่นเดียวกันแล้วครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับครั้งนี้สำคัญจริงๆสมมุติว่าคุณผู้ชมอยู่กรุงเทพคุณผู้ชมสามารถไหว้พระไหว้วัดมหาบุตรไหว้แม่นาคได้ไหว้สมเด็จพุทธจารย์โตได้อยากจะให้คุณผู้ชมสักการะสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีก่อนแล้วไปวัดมหาบุตรไปไหว้แม่นาคพระโขนงแล้วคุณผู้ชมบอกว่าวันนี้ครับแม่นาคข้าพเจ้าได้ทำบุญที่วัดระฆังได้ทำบุญที่วัดอินได้สักการะบูชาองค์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีวันนี้ลูกช้างเอาบุญมาฝากแม่นาคพระโขนง คุณผู้ชมนะครับลองอธิษฐานลองนะครับแผ่บุญแผ่กุศลตรงนี้แล้วขอบางสิ่งบางอย่างที่คุณผู้ชมปรารถนาสิ่งใดที่อยากได้นะครับสิ่งใดที่ปรารถนาเอาแบบไม่เกินกำลังและมีความน่าจะเป็นคุณผู้ชมทำแบบนี้ นี่แหละครับคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของชาวกรกฎเห็นไหมล่ะว่าบ้านเรือนไทยแม่นาคพระโขนงและสมเด็จพุทธจันโตไพ่ทั้ง3ใบนี้คือความมหัศจรรย์ของไพ่รัตนะและชาวกรกฎฟังให้ดีทำตามนี้นะครับคุณผู้ชมครับชาวกรกฎทำตามนี้เพราะว่าตอนนี้ดวงชะตามันย้ายใหญ่แล้วนะครับสิ่งดีๆนะครับที่ท่านปรารถนาสิ่งดีๆที่ท่านอยากจะทำให้สำเร็จและสมหวังในปณิธานที่ตั้งไว้บางคนนะครับมุ่งมั่นนะครับทำกิจการงานก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จลองสักการะบูชาลองทำบุญด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ดูสักครั้งและผลบุญผลกุศลเนี่ยแหละครับจะส่งเสริมให้ชาวกรกฎบรรลุถึงเป้าหมายอย่างแน่นอนครับ เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับคุณผู้ชมครับไพ่ใบแรกครับห่มผ้าพระประธาน ใบที่สอง ตีระฆัง ใบ ที่3ทำบุญโรงศพโอ้โหชาวกรกฎครับคุณผู้ชมครับผมขอเริ่มจากต่างจังหวัดก่อนคุณผู้ชมอยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถที่จะเดินทางได้คุณผู้ชมนึกภาพร้านสังฆภัณฑ์ออกใช่ไหมฮะ ชาวกรกฎนึกภาพร้านสังฆภัณฑ์ออกใช่ไหมฮะคุณผู้ชมซื้อผ้าห่มผ้าพระสักนิดหนึ่งถ้าพระประธานในวัดใกล้บ้านท่านห่มไม่ได้เอาเป็นพระที่เขาจำลองมาก็ได้ครับที่ตั้งอยู่ข้างหน้าพระประธานหรืออยู่หน้าอุโบสถคุณผู้ชมห่มผ้าพระสักครั้งหนึ่ง ชาวกรกฎฟังให้ดีนะครับครั้งนี้นะครับดวงเปลี่ยนนะครับดวงเปลี่ยนแล้วแล้วเราจะแก้กำแพงกรรมจะกระโดดข้ามกำแพงกรรมด้วยการห่มผ้าพระประธานปีใหม่ไทยทั้งทีดวงดาวเริ่มเคลื่อนไหวชาวราศีกรกฎจากร้ายก็จะกลายเป็นดีถ้าดีก็จะดียิ่งขึ้นไปอีกการห่มผ้าพระประธานครั้งนี้จะส่งเสริมอำนาจวาสนาให้แก่คุณผู้ชมบางท่านเจ็บไข้ได้ป่วยยังไม่หายไปห่มผ้าสักครั้งหนึ่งเหมือนเป็นเกราะป้องกันภัยเสนียดจันไลทั้งหลายคุณไสยมนต์ดำทั้งหลายก็จะได้อันตรธานสิ้นออกไปจากชาวราศีกรกฎไม่มีเพศภัยใดไม่มีความทุกข์ใดไม่มีพายุใดๆที่จะสามารถเข้ามาก้ำกายชาวกรกฎได้เลยด้วยอานิสงส์แห่งการห่มผ้าพระครั้งนี้แล้วเมื่อคุณผู้ชมถึงวัดหยอดสตังค์สักหน่อยใครมีมากหยอดเท่าอายุอย่าให้ขาดและอย่าให้เกินนะครับใครมีน้อย5 บาท 10 บาททำได้เหมือนกันสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีท่านก็บอกกับเราแล้วว่าโยมทำบุญเนี่ยแค่1 สตางค์อานิสงส์ก็เหมือนสร้างวัดทั้งวัดเอาเพียงแค่นี้ไพ่รัตนะบอกกับชาวราศีกรกฎแล้วใบที่2พอคุณผู้ชมทำบุญเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างสมหวังสมใจปรารถนาสมใจนึกบางลำพู คุณผู้ชมตีระฆังสัก9 ครั้งประกาศให้สวรรค์รู้มนุษย์รู้และใต้พิภพรู้ว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้เกิดวันนี้มาทำบุญที่วัดนี้ขอตีระฆังสัก9 ครั้งแต่ถ้าใครไปสักการะบูชาองค์สมเด็จพุทธจันโตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังคุณผู้ชมตีระฆังสัก9 ครั้งว่าข้าพเจ้ามาทำบุญที่วัดนี้แล้วขอให้บุญกุศลในชาตินี้และอดีตชาติจงส่งเสริมให้ข้าพเจ้ามีทรัพย์สินมีเงินทองมีอาหารการกินที่ดีและมีสติปัญญาที่ชาญฉลาดขอไปแบบนี้ แล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎอย่างแน่นอนครับใบสุดท้ายทำบุญโลงศพเริ่มจากต่างประเทศก่อนใครอยู่ต่างประเทศชาวกรกฎหรืออยู่ต่างจังหวัดไม่มีตู้ให้หยอดทำบุญโลงศพคุณผู้ชมโอนเงินไปเลยมูลนิธิปอเต็กตึงก็ได้ร่วมกตัญญูก็ได้วัดวาอารามที่ไหนก็ได้ที่ดูแล้วว่าโอเคเขาสร้างเมรุโอเคเขาสร้างศาลาที่เตรียมที่จะเผาศพหรือทำบุญโลงศพให้แก่ศพยากไร้ใครมีสตุ้งสตางค์ได้เดินทางไปอยากซื้อผ้าห่อศพถวายพระผมขอแนะนำนะครับชาวกรกฎครั้งนี้ซื้อผ้าห่อศพสัก7ผืนจะได้ส่งเสริมดวงชะตาแก่ชาวกรกฎทั้ง7วันเลยไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และอาทิตย์7วันนี้จะได้มีแต่เรื่องมหามงคลเกิดขึ้นกับชาวกรกฎในทุกๆวันคุณผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วผมอยากจะเรียนพี่น้องชาวกรกฎนะครับ ให้ไปทำตามนี้ใครไม่สะดวกที่จะเดินทางทำบุญที่วัดก็ได้ใครไม่สะดวกบอกอาจารย์ไม่มีสตางค์เลยทำยังไงสวดมนต์ตามกำลังวันสักนิดหนึ่งพอเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าและหายใจออกทำอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมไม่ต้องรีบสัก1นาทีก็ได้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสแล้วว่าการนั่งสมาธิเอาเพียงแค่รัดนิ้วมือหรือแค่ช้างกระดิกหูไก่กระพือปีกทำเพียงเท่านี้นะครับพุทธานุภาพภารานุภาพนี้ก็จะส่งเสริมให้ชาวราศีกรกฎประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันครับชาวกรกฎครับก่อนจากกันไปวันนี้ผมอยากให้ชาวกรกฎ พิมพ์คำว่าราศีกรกฎให้ผมสักนิดหนึ่งในขณะที่ผมทำบุญสวดมนต์และนั่งสมาธิผมจะอุทิศบุญนี้ให้แก่ชาวกรกฎทุกท่านครับ
ละความโกรธ ละความโลภ ละความอิจฉา ละความเกลียดชัง จนกระทั่งไม่เหลืออะไรอีก ข้าถึงได้พบความสงบที่แท้จริง ความโกรธมันจะทำร้ายตัวท่าน
ข้าก็แค่โต้เถียงเท่านั้น
การโต้เถียงทำให้เราโกรธ ทำให้เราหยุดเดินตามทางแห่งความจริงแท้ เราโต้เถียงก็เพื่อปกป้องตัวเอง
ข้าไม่ได้โกรธ
ไม่โกรธก็ดีแล้ว ความโกรธนั้นสร้างความเจ็บปวดให้คนเราเสมอ เราพยายามปล่อยความโกรธใส่คนอื่น แต่ว่าความจริงแล้ว เรากำลังทำร้ายตัวเอง